ที่ผ่านมาผมไม่ได้พูดอะไรเลยเพราะว่าจริงๆก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่าเราทำทุกอย่าง ไม่ใช่แค่ถูกเรื่องข้อกฎหมายนะเราพูดว่าเราถูกในเรื่องของ การเคารพก็ศีลธรรมในการทำงาน เอ่อผมเลยรู้สึกว่าเดี๋ยววันที่ ยี่สิบหก นี้เดี๋ยวผมจะแถลง เรื่องราวทั้งหมดอะไรเงี้ยโดยมีพี่คิงมาด้วย
ค่ะ
ก็จะเป็นการพูดบ้างแต่ว่า ต้องบอกว่าเราไม่ได้แถลงเพื่อจะโจมตีใครหรืออะไรเพราะว่าที่ผ่านมาผมก็เงียบแหละผมก็รอดูว่าเรื่องมันจะเป็นยังไงเพราะผมคิดว่าเรื่องมันไม่มีอะไรเลยสำหรับตัวเรานะ
ค่ะ
แต่พอเห็นทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบเอ็กซ์หรืออะไรก็ตามที่ที่ทางพี่เขาอาจจะเข้าใจผิดไปเยอะไปไกลเลยผมรู้สึกว่าโอเคเราต้องพูดบ้างเพราะไม่งั้นตอนนี้มันก็กระทบเริ่มกระทบตัวผมแล้วกับผลงานที่เราทำเรารู้สึกว่าเราใส่กันไปเต็มที่ทุกคนอะไรเงี้ย คนรอบตัวเป็นห่วงไปหมดแล้วผมรู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวยี่สิบหกนี้ครับเราจะแถลง
ณณวันนี้ยังเป็นโปรเจกต์ ชื่ออะไรคะสรุป
จริงๆผมอยากใช้ชื่อนี้นะแต่ว่า พอ คือมันเป็นขนาดนี้เรารู้สึกว่าเดี๋ยวขอคิดดูอีกทีนึง ก็เลยคิดว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้เราอยากให้ดูที่เนื้อหาแล้วก็คุณภาพของมันแล้วก็ความตั้งใจของคนโดยที่ยังไม่ต้องสนใจชื่อเรื่องก็ได้เพราะผมมั่นใจว่าโครงเรื่องเนี่ยผมไม่ได้
แสดง
ผมไม่เคยคิดจะเอาอะไรของใครแล้วกันผมก็ทำงานมานานเนาะ
เนี่ยอย่างพอมันถ่ายจบไปแล้วสรุปแล้วมันมีชื่อคำว่าบุปผาอยู่ในเรื่องไหมครับ
ไม่มีเลย
เพราะตามที่ได้ยินมามันไม่มี
ห้องหกศูนย์เก้ายังไม่มีเลย
เออ
คือผมอะ ค่าลิขสิทธิ์ที่จ่ายไปหนึ่งล้านสองแสนบาท คือเป็นตามสัญญาตั้งแต่แรกๆแล้วตั้งแต่ทีมแรกที่ทำเนี่ยก็คือชื่อเรื่อง กับโครงเรื่อง ผมไม่ได้ใช้ทั้งคู่ ไม่ได้ใช้แต่ผมอะ มีความเคารพแล้วก็ชื่นชมผลงานของพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยนะทุกอย่างมันมีมีหลักฐานหมดเลยว่าเราทำด้วยอะไรแล้วคือมันไม่มีปัญหาอะไรเลยในกองเรา happy กันมากครับ ก็เลยยังงงอยู่ว่ามันไปถึงจุดนั้นได้ยังไง
เอออย่างอย่างในความที่บอกไม่มีชื่อไม่มีชื่อเรื่องเอาโครงเรื่องมาแล้วไม่มีความเป็นบุปผาตรงไหน
โครงเรื่องก็ไม่มี ไม่มีโครงเรื่องด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราพูดว่าแบบเรื่องราวของสิ่งเหล่านี้ในหอพักเนี่ย
เออ
มันมีหลายเรื่องมากหอแต๋วแตกหรือแม้กระทั่งเออซองแดง เพราะฉะนั้นผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราจะ ไปบอกว่าเราเอา อะไรของใครมาเพียงแต่ว่าโปรเจกต์นี้มันขึ้นมาก่อนนะก่อนผมจะไปรับมาซึ่งมันเกือบพับไปแล้ว
แล้วกระดุมเม็ดแรกมันผิดตรงไหน มันติดผิดที่ตรงไหน
ผมว่าต้องให้พี่เขาไปคุยกับพี่คิงมากกว่าเพราะว่าผมไม่เคย ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวกับพี่เขาแต่ว่าวันแรกเลยที่ที่พี่เขาโพสต์แล้วอาจจะมีประเด็นอะไรเงี้ยผมได้พยายามจะโทรไปคุยแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผ่านบุคคลอีกท่านหนึ่งที่เขาบอกเขายังไม่สะดวกพอหลังจากนั้นพอมันเกิดเหตุอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่า
ค่ะ
คือถ้าอารมณ์เยอะๆเราก็ยังไม่อยากคุยตอนนั้นหมายถึงว่าอารมณ์ของทางพี่เขานะตัวผมอะปกติมาก
ใช่
เสียความรู้สึกนิดหน่อยอย่างนี้แบบ
ไอ้ที่เราเสียเราเสียความรู้สึกตรงไหนครับผม
ผมว่าวงการมันน่าจะน่ารักกว่านี้ในมุมผมว่ามันเป็นงานสร้างสรรค์นะแล้วผมก็คือตอนบรรยากาศในกองเราทำเราเรา happy กันมากจริงๆเรามีความสุขกันมากจริงๆอ่ะ พอมาเจอแบบนี้แล้วแบบแต่ละคำมันค่อนข้างจะรุนแรงเนาะอะไรเงี้ย สิ่งที่ผมอาจจะติด ตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของละเมิดอะไรเดี๋ยวรอแถลงวันที่ยี่สิบหกที่ผมติดคือแบบ มันมีความแบบเอาผลงานเราที่มันเป็นซีรีส์เกย์หรืออะไรอย่างเงี้ยมามาเหยียดหรือมาพูดใช้คำแบบเนี้ย คือเรียกผมว่าอะไรอะผมไม่ไม่ได้กังวลเลยนะแต่ว่า ปีนี้มัน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะเราสู้กันมาไกลมากกับการที่ เรื่องเพศ ที่มันไม่ควรจะถูกเหยียดกันนะผมว่ามันไม่ควรมีแล้ว
ทาง BeOnCloud แต่ BeOnCloud ได้เข้าไปร่วมกับพี่พิงตอนไหนครับตอนที่เขาได้ ลิขสิทธิ์มาแล้วหรือว่า
ใช่ครับเขาได้มาแล้วแต่ว่าโอเคเขามีกลุ่มทุนเก่าก่อนที่พี่พิงจะทำ เสร็จปุ๊บพอผมเข้าไปคุยตอนพี่พิงอ่ะจุดประสงค์คือเขาอยากให้เจดไปเล่นแต่พอเราเข้าไปปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยโปรเจกต์เนี้ยสมมติถ้าเราจะเอานักแสดงที่อยู่กับเราไปเล่นเราก็อยากมั่นใจว่ามันจะอยู่ในจุดที่เราสบายใจเราก็เลยไปร่วมลงทุนด้วยแล้วมันก็มากขึ้นเรื่อยๆเพราะเราก็ปรับบทไปแน่นอนพอเราคนลงทุนใหญ่เราไปใช้เงินเยอะขนาดนี้เราก็อยากคาดหวังผลงานภาพยนตร์ที่ดีที่สุดที่เราเชื่อมันก็เท่านั้น
อย่างตอนไปปรับบทเราได้คุยกับพี่พิงแล้วได้ให้พี่พิงไปแจ้งกับเจ้าของลิขสิทธิ์ไหมครับว่าเราจะมีการ
เรื่อง คือจริงๆโดยสัญญาครับมันไม่ได้มีการบอกว่าต้องไปแจ้ง
ค่ะ
ว่าบทหรืออะไรยังไงคือมัน เราทำตามตัว paper อ่ะเพราะว่าผมก็มาเข้ามาเสียบเนาะ ทำตาม paper ที่มีทำสัญญาที่มีถูกต้องทุกอย่างเลย เพราะงั้นเรื่องที่เกิดในกองอ่ะมันเป็นเรื่องของภายในภาพยนตร์ของเราเราไม่ได้แบบ <coughs> ต้องไปอธิบายให้ใครฟังนะตอนนั้น
เหมือนเหมือนประเด็นมันเริ่มมาจากตอนที่แบบคล้ายจะมีว่าพี่เอาพี่พิงออกจากโปรเจกต์ไหมคะ
ในยี่สิบคิวอะครับพี่ปิงได้อยู่ครบไหมหรือว่าอยู่แค่สิบสองคิวแล้วก็ไม่ได้มาอีกเลย
พี่พิงอยู่ที่บ้านในช่วงหนึ่งเพราะว่าต้องบอกว่าอ่ะเคสสถานการณ์มีช่วงหนึ่งเนี่ยมันงบประมาณมันไปไกลมากด้วยความที่เราเรา BeOnCloud อ่ะพอเราอยากจะ craft แบบแน่นอนทั้งบทและงบประมาณมันพาไปไกลแล้วก็มีจุดหนึ่งที่ เป็นจังหวะที่ BeOnCloud ต้องลงเต็มแล้วกันใช้คำนี้แล้วกันเนาะเราก็รู้สึกว่าพี่พิงอาจจะกังวลตรงนั้นด้วยเพราะว่าแกเป็นคนที่ดูโปรเจกต์ตั้งแต่แรกแกต้องกลับไปดูหลังบ้านว่าเฮ้ยงบมันทะลุไปไกลขนาดนั้นเนี่ยต้องจัดการยังไงบวกกับสภาพจิตใจด้วยเราต้องเข้าใจก่อนว่าคนทำงานเนี่ยมีเรื่องสภาพจิตใจกันทั้งนั้นแต่สุดท้ายความสัมพันธ์การกำกับที่พิงอยู่ในวันแรกจนวันสุดท้ายมันจบยังถูกต้องนักแสดงทุกคนที่ถูกพาดพิงหรืออะไรเงี้ยทุกคนอยู่ในกองอย่างอย่าง happy จนมันเกิดเรื่อง เราก็ยังรู้สึกว่า ทุกวันนี้ผมยังงงว่าต้นสายปลายเหตุ intention ของของเรื่องนี้ ที่เกิดปัญหาคืออะไร
มันเริ่มมาจากว่าวันนั้นเจ้าของลิขสิทธิ์พูดว่าพี่พิงไปบอกเขาว่ากูโดนถอดออกจากโปรเจกต์นี้ไม่ได้กำกับแล้วตรงนี้มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพี่บอย
มันเกิดขึ้นจริงไหม
สำหรับผมผมไม่ได้ทำแน่นอน
ค่ะ
ผมมั่นใจว่าถ้าพี่เขาคิดว่าพี่เขารักพี่พิงมากขนาดนั้นนะผมว่าผมรักพี่พิงไม่แพ้กันแล้วกัน แล้วพวกผมก็ support พี่พิงแบบสุดกำลังที่ตัวเองทำได้นะแต่ณวันนี้ความเข้าใจผิดเนี้ยถ้าถามด้วยผมคำถามเนี้ยผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้น ที่ต้องไปคุยกับพี่พิงแล้วก็ต้องมาบอกผมด้วยซ้ำว่าเรื่องมันเป็นยังไงเพราะว่าพี่พิง ไม่ได้เขาบอกผมว่าเขาไม่ได้พูดแบบนี้
พอมันถึงกฎหมายกระบวนการแล้วเราได้คุยกับพี่พีไหมครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรที่ว่าเขาไปค่อนข้างเป็นคนกลาง
พี่พิงเขาดำเนินการของเขาค่อนข้างจะชัดเจนในเรื่องของกฎหมาย เดี๋ยววันที่ ยี่สิบหก เนี้ยเราก็จะเห็นรายละเอียดทุกอย่างอย่างชัดเจนคือผมอะต้องบอกว่าการแถลงวันที่ ยี่สิบหก เราไม่ได้มาแถลงด้วยอารมณ์เลยเราขอพูดความเป็นจริงในฝั่งเราทั้งหมดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ฝากทุกคนเป็นคนตัดสินกันแล้วกัน
อย่างพอย้อนกลับไปเขาบอกว่าโปรเจกต์เนี้ยมันเป็นการขอทุนจากกระทรวงวัฒนธรรม มันมันมันยังไงครับตรงนี้
ผมว่ากระทรวงวัฒนธรรมไม่ได้ตัดสินจากชื่อเรื่องนะครับ กระทรวงวัฒนธรรมตัดสินจากทีมทำกับคอนเซ็ปต์เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าชื่อเรื่องจะเป็นยังไงอันนั้นไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเราเคยทำงานกับกระทรวงวัฒนธรรมมาแล้วเรื่องชายเราก็ทำงานกับกระทรวงวัฒนธรรม
ค่ะ เหมือน เหมือนทางอีกฝั่งเขาเขาเจาะจงเกี่ยวกับเรื่อง อี พี ที่เป็นบอกว่า ไอ พี ไม่ใช่ อี พี ไอ พี ที่เป็นบุปผา การรับรู้ของทุกคนว่าแบบว่า ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่ถ้า คนรับรู้ว่าเป็นบุปผาก็อาจจะผิด กับสิ่งที่เขาร้องเรียนเรามา
ต้องว่าก่อนว่าผิดข้อไหนเพราะสุดท้ายแล้วว่า เรามีสัญญาถูกต้องมีลายเซ็นถูกต้องแล้วเราทำตามสัญญาทุกอย่าง
ค่ะ
คำว่าผิดเนี่ย เหมือนสมมติว่า ถ้าเขาจะหาข้อผิดที่เขาจะหาข้อผิดเขาก็หาเรื่อยๆ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆไงซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายว่า ข้อไหนกันแน่ที่ที่ที่เขามองว่าเราผิด ในสุดท้ายเนี่ยผมอยากจะบอกว่าอันเนี้ย ที่เขาคิดว่าเราละเมิดจริงๆหรือว่ามันมีอคติบางอย่าง ที่ เขาไม่รู้ความจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจ
กับสิ่งที่พี่
กังวลไหมครับหนึ่งร้อยล้านบาท
ไม่กังวล แต่ว่าเสียใจไหมอย่างที่บอกเสียความรู้สึกไม่ได้กังวลคือผมก็เป็นเหมือนหน้าใหม่นะในวงการนี้แต่ผมมาด้วย
ค่ะ
passion เต็มทุกคนก็เห็นเนาะเพราะฉะนั้นความรู้สึกเรารู้สึกว่า ต่อให้ไม่ต้อนรับเราด้วยความโอบอ้อมอารีก็อาจจะไม่ต้องทำขนาดนี้ถ้าผมเป็น ผู้สร้างที่ตัวเล็กๆและนี่คือเงินทั้งหมดในชีวิตผมอะ อันนี้คือฆ่ากันได้เลย ผมก็ใจร้ายไปนิดนึงแต่อ่ะโอเค ฟ้องมาเท่าไหร่มันก็เป็นคำพูด สุดท้ายแล้วที่ทางกฎหมายมันใช้เวลาแต่ณวันนี้สิ่งที่ต้องพูดกันอยู่คือเรากำลังต่อสู้กับอะไรอยู่ พวกเราอ่ะกำลังต่อสู้กับอะไรอยู่มันไม่ใช่เรื่องของเงิน มันเป็นเรื่องของอคติหรือเปล่าหรือความไม่เข้าใจแล้วโมโหไปก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือผมก็ไม่อยากให้ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับใครอีกอะไรเงี้ย
คือจริงๆพี่บอยคิดว่าเรื่องนี้มันจะมีทางลงยังไงบ้างที่รู้สึกว่าไม่มีใครเจ็บตัวแล้วประนีประนอมเพื่อให้หนังมันได้ก้าวต่อไป
คือจริงๆตอนนี้ผมผมรู้สึกว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ผม
ถ้ามันมีโอกาส
ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมจะไปทำให้ใครเจ็บตัว ผมทำสิ่งที่สร้างสรรค์อยู่เพราะฉะนั้น อันนี้ต้องไปถามทางพี่เขามากกว่าอะไรเงี้ยแต่ผมพร้อม ตอบทุกคำถามอยู่แล้วไม่งั้นวันนี้ผมก็คงไม่มาแต่ว่าคือเราไม่ได้อยากมานั่งพูดเรื่องแบบนี้เพราะเราทำงาน อยากพูดเรื่องดีๆเนาะ
ก็ยืนยันว่าหนังเรื่องนี้จะไปต่อรอวันที่จะ
อ๋อหนังเรื่องนี้ฉายแน่นอน
อาถามเรื่องชายนิดนึงกระดราม่า หลายคนมองว่าสรุปแล้ว
อ๋อ
ไมอาโปหรือว่า สนยุ
ส่วนยุคยูโร
สนยุโรกันแน่ ตรงนี้พี่ปอนเป็นยังไงบ้าง
คือ ในการผลิตเรื่องนี้ตั้งแต่แรกผมก็บอกแล้วแหละว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เกย์ เราเล่าเรื่องราวของ ความเป็นมนุษย์ทั้งหมดเราไม่ได้มองว่าใครหลักใครรองจริงๆแต่ไม่ได้พูดเอาหรอกถ้าดูจริงๆแล้วอะ เรื่องราวของมายอาโปผมยังเชื่อว่าเขาเป็นนักแสดงหลักแต่เพียงแต่ว่าแฟนๆอาจจะคาดหวัง moment ที่เขาอยู่ด้วยกันมากกว่านี้แต่จริงตัวละครอะ background เขาหรือการที่เขาไปเกี่ยวเนื่องกับคนอื่น เขาเป็นคนเดินเรื่องแต่สุดท้ายมันเป็นรสนิยมของคนบางคนอาจจะชอบความจัดจ้านของคู่นึงบางคนมองอะไรลึกซึ้งอย่างผมอะผมเป็นคนให้ค่าความลึกซึ้งด้วยเช่นกันแล้วสุดท้าย ผมว่าความรักที่ลึกซึ้งที่เขาเรียนรู้กันเราอาจจะไม่ต้องเล่าแค่คำพูดออกมาให้คนได้ตีความแต่สุดท้ายเขาได้อยู่ด้วยกันในเรื่อง ในวันที่เขาอายุแปดสิบกว่าแล้วอะในวันที่วันนี้สมรสเท่าเทียมมันเกิดขึ้นแล้วผมว่ามันก็ทัชมากแล้วก็ ตั้งแต่แรกที่ไม่ได้ประกาศทั้งหมดเพราะผมคิดว่าไม่อยากให้คนเดาได้ ว่าใครจะเป็นบท อะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเองมันเนี่ยไม่มี intention จะมาแบบ ทำร้ายจิตใจใครหรืออะไรก็ตามถ้าอยากให้คนดูรู้สึกว่าเข้าใจตัวละครเหล่านี้จริงๆก็ก็เข้าใจได้ครับ
เพราะมันเกิดการมีมันมีการถกเถียงกันกลัวกระทบกับความรู้สึกของนักแสดงทั้งสี่คนเลยครับ
นักแสดงโอเคมากนักแสดงโอเคนักแสดงเข้าใจคือเราทำมาด้วยกันเนี่ยตั้งแต่วันแรกทุกคนเห็นบททุกคนรู้ความลึก ซึ้งของโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ยว่าเรากำลังสื่อสารอะไรเราสื่อสารเรื่องชีวิตของผู้ชายที่ถูกคาดหวังการเป็นชายรักชายในยุคที่ถูกมองว่าเป็นตัวประหลาดหรือบนโลกด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้สำคัญกว่า
เข้าวันที่ยี่สิบหกเดี๋ยวเจอกัน
ฝากด้วยครับที่ผมแต่อย่างที่บอกว่า
ที่ไหน
เราไม่ไม่อยากให้มันเกิดการทะเลาะกันแต่ว่าเราขอพูดตามความจริง
ที่ไหนนะคะคุณบอล
ทั้งหมด โรงแรมอิสติน
ก็คือจะเอาเอกสารมา
ละเอียดเลยครับเรามีละเอียดเลยก็ไม่น่าเบื่อหรอกแต่ว่าเราเล่าแบบกระชับแต่ให้เห็นภาพเพราะว่าจะเป็นการพูดแค่ครั้งเดียว จะเป็นการพูดแค่ครั้งเดียวผมว่าผมไม่อยากออกมานั่งพูดเรื่องดราม่าอะไรซ้ำๆมัน บั่นทอนนะครับผม
โอเคครับขอบคุณพี่ปอนครับที่เจอกันครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ผม พี่ปอนตรงนี้ครับผม
เอสซี อิสติน กี่โมงนะครับคุณบอล
บ่ายสาม
ไปสาม
<laughs>